บุกบ้านรวบเจ้าแม่เงินกู้ออนไลน์เก็บดอกลอยดอกเบี้ยวันละ สี่สิบ บาท ต้นไม่ลดขู่ประจานลูกหนี้เกือบคิดก่อเหตุสลดยกครัวยึดสมุดจดรายชื่อลูกหนี้สี่เล่ม อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการสอทสั่งการให้พลตำรวจตรีภูมิพัฒน์ ภัทรศรีวงชัยผู้บังคับการสอท ศูนย์จุดห้า พร้อมด้วยพันตำรวจเอกบัญชาศรีสุขรองผู้บังคับการสอท ศูนย์จุดห้า และพันตำรวจเอกถาปกรณ์หนุมาศผู้กำกับการสามบกสอท ห้า นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนำหมายค้นศาลจังหวัดทุ่งสงที่เศษ สองร้อยสี่สิบสี่ ส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่เข้าทำการจับกุมตัวผู้ต้องหาเงินกู้นอกระบบ สองรายคือ หนึ่ง นางสาวรัตนามณี ขอสงวนนามสกุล อายุ ยี่สิบสี่ ปีจับกุมตัวที่บ้านหลังหนึ่ง ตำบลท่ายาง อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกก ศูนย์จุดสาม บกสอท ห้า มีผู้เสียหายสองสามีภรรยา กู้เงินนอกระบบจนหนี้ทบต้นทบดอก และถูกเจ้าหนี้ทวงหนี้และขู่ประจานจนอับอายได้รับความเดือดร้อน เครียดหนักถึงขั้นคิดฆ่าตัวตายทั้งครอบครัว คือพ่อแม่ลูกสาวโทรมาขอความช่วยเหลือตำรวจไซเบอร์ อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่การกระทำดังกล่าวอันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรากระทำการชักชวนผ่านช่องทางติดต่อ Facebook ให้กู้ยืมได้ตามจำนวนที่ต้องการ โดยมีนายทุนใหญ่ที่ทำธุรกิจปล่อยเงินกู้นอกระบบ ซึ่งใช้งานบัญชี Facebook ชื่อบัญชี สุมาลี ร่วมด้วย อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาจัดให้บุคคลอื่นกู้ยืมเงินหรือกระทำการใด ไม้ยมกอันมีลักษณะเป็นการอำพรางการให้กู้ยืมเงิน โดยมีลักษณะเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้ ประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่ได้รับอนุญาตจึงควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ทุ่งใหญ่จวนครศรีธรรมราชเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่